แนวข้อสอบใบขับขี่รถยนต์และจักรยานยนต์ปี 2564 หมวดที่ 1 กฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ข้อ 61 บุคคลในข้อต่อไปนี้บุคคลใดสามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้ กไก่ นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ขอไข่ นางหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน คอควายนายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาต งองู นางแดงเป็นวัณโรค เฉลย กไก่ นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ข้อ 62 นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ ข้อใดถูกต้องกไก่ นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ขอไข่ นายแดงต้องได้รับใบอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่า1 ปี คอควาย นายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 63 ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร กไก่ ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร ขอไข่ อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ คอควายมีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วอย่างน้อย 5 ปี งองู ต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ เฉลย กไก่ ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร ข้อ 64 ข้อใดถูกต้อง กไก่ มีสัญชาติไทย ขอไข่ ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร คอควาย ไม่เป็นผู้ติดสุรายาเมาหรือยาเสพติดให้โทษ งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 65 หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถ ท่านจะปฏิบัติอย่างไร กไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก ขอไข่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต คอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองู นำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืน เฉลย กไก่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก ข้อ 66 กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 45 วัน งองู 60 วัน เฉลย ขอไข่ 15 วัน ข้อ 67 กรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ 45 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 15 วัน งองู 60 วัน เฉลย คอควาย 15 วัน ข้อ 68 กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ 15 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 60 วัน งองู 90 วัน เฉลย กไก่ 15 วัน ข้อ 69 ผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต้องส่งคืนใบอนุญาตขับรถให้แก่นายทะเบียนภายในกี่วัน กไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน งองู 90 วัน เฉลย ขอไข่ 15 วัน ข้อ 70 ใบอนุญาตขับรถสูญหาย ต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วัน นับแต่วันทราบเหตุนั้น กไก่ 15 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 60 วัน งองู 90 วัน เฉลย กไก่ 15 วัน ข้อ 71 ใบอนุญาตขับรถชำรุดในสาระสำคัญ ต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วัน นับแต่วันทราบเหตุนั้น กไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน งองู 90 วัน เฉลย ขอไข่ 15 วัน ข้อ 72 เมื่อกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และได้รับคำสั่งผู้ตรวจการรถยนต์ให้ไปรายงานตัว ผู้ขับรถจะต้องไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน กไก่ 7 วัน ขอไข่ 3 วัน คอควาย 10 วัน งองู 15 วัน เฉลย กไก่ 7 วัน ข้อ 73 กรณีใดผู้ขับรถยนต์สาธารณะสามารถปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารได้ กไก่ ผู้โดยสารเป็นบุคคลวิกลจริต ขอไข่ ผู้โดยสารเมาสุรา คอควาย ผู้โดยสารนำทุเรียนส่งกลิ่นขึ้นมาบนรถ งองู ถูกทุกข้อ เฉลย งองู ถูกทุกข้อ ข้อ 74 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไร กไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ ขอไข่ ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด คอควายไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุด งองู พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลย กไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ ข้อ 75 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไร กไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด ขอไข่ ไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่ตกลงกันไว้ คอควายไม่พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่เร็วที่สุด งองู พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่อ้อม เฉลย กไก่ พาผู้โดยสารไปยังสถานที่ที่ว่าจ้างตามเส้นทางที่สั้นที่สุด ข้อ 76 ผู้ขับรถยนต์สาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กไก่ ปฏิเสธผู้โดยสารในเส้นทางที่จราจรติดขัด ขอไข่ ไม่สูบบุหรี่ คอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลแทนเมื่อใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะขาดอายุ งองู เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียด เฉลย ขอไข่ ไม่สูบบุหรี่ ข้อ 77 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กไก่ เปิดวิทยุเสียงดังเพื่อให้ผู้โดยสารฟังแก้เครียด ขอไข่ พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้อื่น คอควาย ไม่ทำตนน่ารำคาญ งองู สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลย คอควาย ไม่ทำตนน่ารำคาญ ข้อ 78 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กไก่ สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด ขอไข่ พูดคุยเสียงดัง คอควาย ใส่เสื้อยืดขับรถงองู ไม่กล่าววาจา ไม่สุภาพเสียดสี เฉลย งองู ไม่กล่าววาจา ไม่สุภาพเสียดสี ข้อ 79 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กไก่ ไม่ก้าวร้าว ดูหมิ่นผู้โดยสาร ขอไข่ พูดคุยเสียงดัง คอควาย ใส่เสื้อยืดขับรถงองู สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด เฉลย กไก่ ไม่ก้าวร้าว ดูหมิ่นผู้โดยสาร ข้อ 80 ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร กไก่ สูบบุหรี่แก้เครียดเวลารถติด ขอไข่ ตักเตือนผู้โดยสารเมื่อแต่งกายไม่สุภาพ คอควาย ใส่เครื่องแบบพนักงานขับรถในเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจประจำ งองู ไม่เสพสุราของมึนเมา เฉลย งองู ไม่เสพสุราของมึนเมา กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ